เราลงความเห็นกันในทีมงานกันแล้วว่าไมค์ราคาถูกนะครับเรามีความถูกใจเจ้า สวัสดีครับพบกันอีกครั้งกับ AT Review นะครับวันนี้อยู่กับไมโครโฟน Sennheiser XS1 นะครับ วันนี้นะครับทาง AT จะมาแนะนำไมค์ Sennheiser หลายๆคนยังไม่รู้จักว่า Sennheiser มีรุ่นนี้สำหรับไมโครโฟนแบบสายเป็นที่รู้กันว่าในวงการเครื่องเสียง Shure เนี่ย SM58 ถือว่าเป็น standard เป็นไมค์ที่เป็นเรียกว่ามาตรฐานมีความนิยมมากที่สุดของโลกซึ่งมีราคาขายอยู่ที่ไทยเนี่ยประมาณ 3,000 กลางๆแล้วก็มีรุ่นที่สูงไปเป็นรุ่น Beta หรือว่าไมค์ที่เริ่มมาเป็นที่นิยมอย่าง Sennheiser E835 E845 ก็เป็นหนึ่งในรุ่นมาตรฐานที่เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นไมค์ใน range ตั้งแต่ราคา 3,500 บาทขึ้นไปแต่ว่าพอมีคนถามมาว่าถ้าอยากจะได้ไมค์ที่ประหยัดงบก็คือต่ำกว่า 3,000 บาทราคาอาจจะต่างลงมานิดนึงแต่ว่าเวลาที่เราซื้อไมค์เนี่ยบางทีซื้อ4ตัว8ตัวเพราะฉะนั้น 3,500 มาเหลือประมาณ 2,000 บาทก็ถือว่ายังเป็นตัวเลือกที่ประหยัดได้เยอะพอในราคา 2,000 เนี่ยมีตัวเลือกที่ไม่มากแล้วทาง AT เนี่ยก็เลยได้ทดสอบในบรรดาไมค์ราคาถูกนะครับซึ่งเราลงความเห็นกันในทีมงานกันแล้วว่าไมค์ราคาถูกนะครับเรามีความถูกใจเจ้า XS1 เนี่ยเป็นหลักเรามาฟังเสียงนะครับไมค์ standard นะครับอย่าง SM58 กันก่อนนะครับตอนนี้ที่ผมพูดอยู่เป็น XS1 นะครับแล้วเรามาเทียบกับ SM58 ดูนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเสียงของไมค์ SM58 เรียกว่าเป็นเสียง standard ที่เป็นไมโครโฟนที่ได้รับความนิยมสูงสุดทั่วโลกก็จะมีเสียงที่หนาแต่ว่าปลาย high เนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยเยอะแต่ว่าก็เป็นที่ถูกใจในการใช้งานทั่วโลกอยู่จริงๆตรงนี้ก็เป็นเสียงของไมโครโฟน SM58 นะครับทดสอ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 บเช็คเช็คและ Shure อีกหนึ่งตัวที่ถือว่าเป็นรุ่นต่ำหรือว่าเป็นรุ่นทางเลือกเมื่อเรางบไม่ถึง SM58 ก็จะมีตัว PGA58 ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวเลือกอันนี้เราลองมาฟังเสียงกันนะครับ ทดสอบทดสอบเป็นยังไงบ้างครับนี่คือเสียงของ PGA58 สำหรับผมเนี่ยก็เรียกว่าคง character ของ Shure ได้นะครับซึ่งไปในทางที่ย่าน mid low เยอะนะครับนี่ก็คือไมค์ที่ราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทในค่ายของ Shure กลับมาที่ไมค์ XS1 นะครับ กลับมาที่ XS1 นะครับทำไมทีมงาน AT ถึงลงความเห็นว่าในไมค์ราคาถูกเนี่ยเราอยากรีวิวตัวนี้นะครับเพราะไมค์ตัวนี้เมื่อเราได้ลองใช้งานแล้วเราพบว่าเป็นไมค์ที่เราไม่รู้สึกว่าต้อง EQ เยอะในเสียงร้องหรือว่าเสียงพูดบางครั้งที่เราต้องเอาไมค์ไปเสียบกับตู้แอมในตัวที่ EQ ไม่ได้หรือเอาไมค์เนี่ยไปเสียบในระบบที่มีมิกเซอร์ที่มี EQ ไม่ให้เยอะนะครับเราก็รู้สึกว่าตัวนี้ถือว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยทำงานได้ง่ายไม่ต้อง EQ เยอะเสียง bright กำลังดีให้ความเป็นธรรมชาติและนี่คือเสียงรีวิวของ XS1 นะครับและเพื่อให้ท่านตัดสินใจได้ง่ายนะครับเราจะให้ทุกท่านได้ฟังการใช้ไมค์3ตัวนี้กับนักร้องคนเดียวกันเพลงเพลงเดียวกันและมาดูว่าท่านจะถูกใจเสียงไมค์เจ้าตัวนี้หรือไม่ไปฟังกันเลยครับ
นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ เศษจากความรักยังเหลือไหมก็ไม่รู้ในความทรงจำที่ยังจะมีฉันอยู่บ้างไหม นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ เศษจากความรักยังเหลือไหมก็ไม่รู้ในความทรงจำที่ยังจะมีฉันอยู่ บ้างไหม นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นอีกไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ เศษจากความรักยังเหลือไหมก็ไม่รู้ในความทรงจำที่ยังจะมีฉันอยู่ บ้างไหม ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอรอวันพบเธอเคียงข้างรักเธอนิรันดร์ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอรอวันพบเธอเคียงข้างรักเธอนิรันดร์ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอรอวันพบเธอเคียงข้างรักเธอนิรันดร์
'Cause I can't make you love me if you don't. You can make your heart feel something it won't. Here in the dark, in these final hours, but you won't.
'Cause I can't make you love me if you don't. You can't make your heart feel something it won't. Here in the dark, in these final hours, but you won't. 'Cause I can't make you love me if you don't. You can't make your heart feel something it won't. Here in the dark, in these final hours, but you won't. ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใยกับคนที่เธอเคยชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือเรา ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใยกับคนที่เธอเคยชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือเรา ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่เคยลืมเธอยังมีเยื่อใยกับคนที่เธอเคยชิดใกล้และเขาเคยทำร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือเรา